ประเด็นดราม่าก่อนหน้านี้หลังจากที่แอนนาอดีตแฟนสาวของนุกเนี่ยฝ่ายชายออกมาแฉนุก
อืม
ที่เปลี่ยนไปหลังจากดังมีชื่อเสียงสุดท้ายตัวเองเนี่ยทนไม่ไหวต้องตัดสินใจเลิกเพราะว่าถูกแฟนคลับของนุกปายเนี่ยเข้ามาด่าทอแล้วก็มาข่มขู่จะเอาน้ำกรดเนี่ยมาสาดนะครับจนเธอเนี่ยเสียหายแล้วก็เรื่องกลายเป็นมหากาพย์ตามที่เราเคยนำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้แถมแอนนาเนี่ยก็ยังท้าให้นุกเนี่ยไปเผชิญหน้าพูดความจริงกันในรายการโหนกระแสด้วย
อืม
ปรากฏว่าล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับนุกปลายเขาออกไปงานแถลงไปงาน
เมื่อวานนี้เขาออกไปงาน Fever Award งานแจกรางวัลที่สยามพารากอนเนี่ยแหละฮะต้องบอกว่านักข่าวก็โอ้โหลุมสัมภาษณ์กันเยอะมากถือว่าเป็นการ
เออ ตามไปสัมภาษณ์ประเด็นกัน
ปรากฏตัวออกสื่อนะฮะซึ่งก็ได้ถามถึงเรื่องนี้แหละฮะเจ้าตัวก็บอกว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นแล้วเป็นเรื่องของอดีตก็จบไปแล้วกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้นะฮะพร้อมกับยอมรับว่าได้ รับผลกระทบจากข่าวที่เกิดขึ้นค่อนข้างเยอะแต่ตอนนี้ก็ขอโฟกัสที่งานแล้วก็ครอบครัวเป็นหลักนะฮะ
ส่วนที่ทั้งคู่เนี่ยถูกมองว่าเป็นคู่จิ้นลวงโลกนะครับเพราะว่าก่อนที่จะมาเป็นคู่จิ้นกันต่างคนก็ต่างมีแฟนเป็นของตัวเองอยู่แล้วเรื่องนี้ปายนะครับก็ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยเป็นทอมก็ต้องเป็นเรื่องธรรมดาที่เคยมีแฟนเป็นผู้หญิงมาก่อนแต่ก็เลิกกันไปแล้วแล้วก็อยู่โสดๆมาด้วยกันแบบนี้แหละผ่านทุกอย่างมาด้วยกันพร้อมกับบอกว่า
อืม อืม
ก็ยอมรับตรงๆว่าเป็นมากกว่าเพื่อนเป็นมากกว่าแฟนเป็นทุกอย่างให้กันเป็นคู่บุญกันเรียกสถานะว่าเฟื่อน
โอ้โหไปคู่บุญกันแล้วก็มีสถานะเรียกกันว่าเฟื่อนเฟื่อนมาจากคำว่าอะไร
เขาพูด
มันเป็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 นเรื่องของอดีตดีกว่าเนาะแล้วก็ปัจจุบันนี้นุกก็มีความสุขกับการทำงาน แล้วก็มีความสุขกับ ปายไปโอริโอที่ได้ทำงานด้วยกัน แล้วก็ตอนนี้นุกนุกก็ fix เรื่องครอบครัว แล้วก็เรื่องการทำงานมากกว่า
อย่างอย่างที่แฟนคลับบางกลุ่มที่เขามองว่าเราไม่ได้เป็นคู่จริงจริงๆเป็นเป็นลวงโลกอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงกับคำนี้บ้าง
เออ ก็ถ้าถ้าย้อนกลับไปดูนะ นุกกับปายก็จะเล่นด้วยกันแบบนี้ตลอดครับผมแล้วก็ปายก็ปายก็ไม่เคยไปประกาศว่าเป็นแฟนนุกเลยนะครับผมเราเราก็เป็น เอาตรงอ่ะเราเราเป็นมากกว่าเพื่อน เป็นมากกว่าแฟนเป็นมากกว่าทุกอย่างเลย คือใช้ใช้คำว่าเพื่อนดีกว่าอ่า
ฐานะไหนกันแน่ต้องบินมากกว่าแฟนมากกว่าเพื่อนเพื่อน
เพื่อนเพื่อน
เพื่อนเพื่อนนะครับ
ไม่ทำ
แฟนแฟนแล้วก็เพื่อนแล้วก็ตรงกลางคือเพื่อนอ่า